นี่น่าจะเป็นเกมภาคแรกเลยมั้งที่ผมได้ลองสัมผัสสำหรับเกมซีรีส์นี้ คือจริงๆก็เคยเล่นมาแล้วแหละภาคหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นก็เล่นไปแค่นิดเดียวเอง ซึ่งก็อย่าไปใส่ใจเลยแล้วกัน ถือซะว่าอันนี้คือภาคแรกที่ผมเคยเล่น ช่างมันเถอะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องผม ก็บอกไว้ก่อนว่าช่องผมเนี่ยจะเป็นแนวหลายเด้งอีกเฮ้ย ก็บอกว่าช่องผมเนี่ยจะเป็นแนวเกมอนิเมะบ่นบาบา ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้ก็กดติดตามไว้ก่อนก็ได้ โอเคครับผม เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า กับอยากพูดถึง Dragon Quest XI ครับผม ในเรื่องในเกมนี้จะกล่าวถึงพระเอกของเรา เด็กหนุ่มผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มาอย่างยาวนาน แต่เมื่อเขาอายุได้ 16 ปี เขาก็ได้รู้ความจริงว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นผู้กล้ากลับชาติมาเกิด แถมยังได้รู้อีกว่าหมู่บ้านแห่งเนี้ยไม่ใช่ที่ที่เขาเกิดมาจริงๆ พระเอกของเรานั้นก็เลยตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อตามหาครอบครัว แล้วก็หาความจริง แล้วก็ต้องปราบจอมมารในฐานะผู้กล้าอีกด้วย คือเนื้อเรื่องจริงๆมันจะออกแนวเรียกว่าแนวผู้กล้าทั่วๆไปเลยแหละ ถ้าใครที่เคยดูอนิเมะแนวแบบผู้กล้าปราบจอมมารอะไรประมาณเนี้ยพล็อตเรื่องในเกมนี้มันก็จะคล้ายๆกัน แต่อย่าคิดว่าเอ้ยเกมแค่นี้เนื้อเรื่องมันก็มีแค่นี้มันไม่น่าสนใจหรอก ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นนะ แต่ว่าเข้าจริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันจะมีความลึกซึ้งเป็นของมันเอง คือใช่หน้าที่ของเราก็คือการปราบจอมมารนั่นแหละ แต่ว่าในระหว่างทางที่เราจะปราบจอมมารเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะได้เจอกับอะไรบ้าง ซึ่งส่วนเนี้ยผมมองว่ามันเป็นส่วนที่สนุกมากเลยนะสำหรับเกมนี้ เพราะมันทำให้เรารู้สึกแบบได้ออกผจญภัยจริงๆอะได้ออกตะลุยโลกอะไรประมาณเนี้ยแม่งเฟสเด้งด้วยช่างแม่ง ประมาณนั้น คือถ้าเกิดจะถามว่าเนื้อเรื่องในเกมเนี้ยมันคุ้มค่าแต่การเล่นหรือเปล่า ผมก็จะตอบไปนะครับว่า Dragon Quest XI ก็คือเกมแนว JRPG Turn Based Adventure ทั่วๆไปนั่นแหละครับ คือสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเกมแนว Turn Based คืออะไรก็ Google ช่วยคุณได้ครับผม โดยตัวเกมเนี่ย ผมจะมาเริ่มอธิบาย จุดที่มันแปลกๆ ที่ผมไม่เคยเจอมาในเกมอื่นให้ฟังกันก็แล้วกัน โอเคครับผมมาเริ่มจากส่วนแรกเลยนะ ก็คือระบบการต่อสู้ในเกมนี้ คือระบบการต่อสู้ในเกมเนี่ยถึงมันจะเป็น Turn Based ก็จริง แต่มันมีสิ่งที่แตกต่างจากเกมอื่น ก็คือพลังซูเปอร์ไซย่าผม คือผมไม่รู้ว่าพลังนี้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ลืมไปละ คือไอ้พลังเนี้ยถ้าเกิดว่าเราโดนฝั่งศัตรูโจมตีมาเนี่ย เราก็จะได้พลังนี้ขึ้นมา ซึ่งพลังนี้มันก็จะบวก buff ให้กับเรา และถ้าเกิดตัวของเราแล้วก็เพื่อนเราเนี่ยมีพลังนี้เหมือนกัน ก็จะสามารถใช้ skill พิเศษได้ ซึ่งไอ้ skill พิเศษที่ใช้เนี่ย บางอย่างมันก็โกง บางอย่างมันก็ สร้างมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อันเนี้ยคือหนึ่งจุดเด่นอย่างแรก อย่างที่สองก็คือการตั้งแคมป์ไฟในเกมนี้ คือแคมป์ไฟอ่ะผมไม่รู้ว่า Dragon Quest ภาคอื่นมันมีหรือเปล่านะไอสิ่งที่เรียกว่าแคมป์ไฟเนี่ย แต่อย่างที่บอกนะครับว่า Dragon Quest ภาคนี้เป็นภาคแรกที่ผมเล่นจนจบ ก็คือแคมป์ไฟในเกมเนี้ยมันจะอารมณ์เหมือน bonfire Dark Souls อ่ะคือเราสามารถนั่งเพื่อเติมเลือดได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีนะ คือแคมป์ไฟในเกมเนี้ยบอกตามตรงนะว่ามันมีค่อนข้างหลายจุดเลย คือยาคุณไม่ต้องใช้ก็ได้ ในเมื่อคุณมีแคมป์ไฟที่สามารถนั่งแล้วก็นอนพักเพื่อเติมเลือดได้ตลอดเวลา อันเนี้ยอาจจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่แบบเรียกว่าแบบคิดว่าเกมแนวนี้มันดูยาก แต่สำหรับผมก็มองว่ามันก็เป็นกึ่งกึ่งดีแล้วก็กึ่งกึ่งแย่ คือมันไม่ค่อยท้าทายเหมือนในเกมแบบพวกเกม JRPG อื่นๆที่ผมเคยเล่นน่ะ แต่จริงๆจะบอกว่าง่ายก็ไม่ได้แหละ เพราะว่าพวกมอนในเกมนี้แต่ละตัวแม่งก็โหดชิบหายเลย ถ้าเกิดว่าแคมป์ไฟแม่งเติมเลือดไม่ได้ก็คงยากเกินไปนะ ข้อดีอีกหนึ่งจุดสำหรับการนั่งแคมป์ไฟก็คือเราสามารถ craft ของได้ในระหว่างที่นั่งแคมป์ไฟ ซึ่งไอการ craft ของเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถ craft ได้ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการ craft ของอ่ะมันดีกว่าการซื้อของครับผม เพราะว่าการที่เรา craft ของเราจะได้ buff พิเศษไม่ดิเรียกว่ามันเป็นการ buff damage หรือว่า buff defense ให้กับชุดเกราะหรือว่าดาบที่เรา craft มาอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าพวกวัตถุดิบเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากไปสักหน่อย มันก็จะไปตรงกับอีกเนื้อหาหนึ่งก็คือการสำรวจครับผม ในเกมนี้เราต้องเน้นสำรวจในระดับหนึ่งเพราะ quest เสริมเนี่ยก็จำเป็นต้องทำด้วย คือด้วยความที่เป็นเกม JRPG เพราะงั้น quest เสริมมันคงเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะ คือ quest เสริมในเกมเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่คุณจำเป็นต้องทำ เพราะว่า quest เสริมมันจะทำให้เราได้อุปกรณ์พิเศษ หรือว่าบางครั้งก็อาจจะทำให้เราได้หนังสือเรียนรู้วิธีการ craft ของใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผมแนะนำสำหรับใครที่เล่นเกมนี้ quest เสริมมันสำคัญมากๆ เพราะว่าบาง quest เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณสามารถ craft ของได้แบบระดับเกือบเทพเลยก็ว่าได้ เออ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นเรียกว่ามันก็เลยค่อนข้างที่จะสำคัญนะสำหรับการ quest เสริมเนี่ย เพราะมันจะทำให้เรา craft ของได้ แต่มันก็มาพร้อมกับข้อเสียก็คือในเรื่องใน quest เสริมมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ซึ่งการ craft ของเนี่ยมันก็ไม่ได้ craft ง่ายๆเหมือนกัน นอกจากที่เราจะต้องไปหาวัตถุดิบมาแล้วเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียเล็กน้อยสำหรับการ craft ของที่ผมค่อนข้างขัดใจนะ คือเกมมันไม่ยอมให้เราเก่งแบบง่ายๆอ่ะ เข้าใจไหม คือไอเทมบางอย่างต้องการวัตถุดิบโคตรเยอะ แต่พอเราจะ craft มันเนี่ย เราก็ต้องมาตีมันอีก ซึ่งไอการตีทำอาวุธเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก คือเลเวลแรกๆอ่ะ การตีมันไม่ยากหรอกครับ คือตีๆไปมันก็แบบได้เลเวลสูงๆมาใส่แล้วใช่ไหม แต่ว่าหลังๆเนี่ยไอการตีบวกของเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โคตรยากเลย คือเราต้องคิดว่าแบบจะตีบวกส่วนไหนก่อน เพื่อให้มันเท่ากัน เพื่อให้แบบมันพอดีมัน perfect อะไรประมาณเนี้ย คือแม่งใช้สมองเยอะกว่าการต่อสู้อีก บอกตามตรงเลย คืออันเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งข้อเสียที่ผมเรียกว่ามันไม่ค่อยชอบ อันนี้ส่วนตัวนะ มันก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับ คือบางคนอาจจะมองว่า เอ้ย มันก็ท้าทายดี เพราะว่าเกมมันไม่ยอมแบบให้เราเก่งง่ายๆไง แต่บางคนก็อาจจะมองว่าแบบ เชี่ยมึงจะอะไรนักหนาวะ วัตถุดิบกูก็หาเป็นชาติกว่าจะได้ แล้วกูจะต้องมาตีแบบพยายามตีให้มันออกมาดีๆอีก อะไรประมาณนั้น ซึ่งแต่ถ้าเกิดว่าการตีบวกเนี่ย ถ้าคุณตีไม่สำเร็จเนี่ย มันก็ใช่ว่าของมันจะไม่ออกมานะครับ คือของมันก็จะยังได้เหมือนเดิม แต่ข้อเสียของมันก็คือเราจะไม่ได้แบบบวกแบบพลังโจมตีบวกพลังป้องกันเพิ่มเติมเฉยๆ ประมาณนั้น ไม่งงเนาะ แน่นอน และผมลืมพูดอีกหนึ่งจุดได้ยังไงก็คือกราฟิกของเกมนี้ คือไอ้เรื่องกราฟิกเนี่ยมันควรจะพูดเป็นสิ่งแรกด้วยซ้ำ คือกราฟิกในเกมเนี้ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยพอสมควร ถ้าเทียบกับภาค10นะ คือตอนนั้นผมนั่งเล่นอยู่ แล้วเพื่อนผมอ่ะมันอยากดูผมเล่น ผมก็เลยเปิด stream ใน Discord ให้เพื่อนมันเข้ามาดู แล้วเพื่อนมันก็บอกว่ากราฟิกเกมนี้มันห่วย เอาตรงนะ แม่งห่วยตรงไหนวะ คือตั้งแต่ที่ผมแบบเริ่มเล่นมาใช่ไหม แล้วผมไปเปรียบเทียบกราฟิกกับภาค10อ่ะ คือภาคนี้กับภาคก่อนอ่ะ มันต่างกันแบบโคตรๆเลยอ่ะ คือผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันใช้ตาหรืออะไรดู คือกราฟิกในเกมเนี้ยส่วนตัวผมมองว่ามันสวยมากเลยนะ แล้วถ้าเกิดคุณลองยืนนิ่งๆเนี่ย อันนี้มันจะยิ่งออกมาดูดีเลย คือตอนนั้นผมก็กำลังจะแบบไปหาอะไรมาแบบหาอะไรกินอะไรพวกนี้ก็เลยเปิดเกมทิ้งไว้ แล้วพอผมแบบดูตัวละครมันมีสายลม คือสายลมมันพัดแบบเสื้อตัวละครปลิวอ่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ เอ้ย Dragon Quest มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ หรือว่าภาคก่อนมีอยู่แล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบนอกจากกราฟิกก็คือพวกเมืองในเกมนี้ คือแผนที่ในเกมเนี้ยแต่ละที่ที่เราออกผจญภัยเนี่ย มันเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นเมืองใต้น้ำ เมืองทะเลทราย เมืองที่อยู่ในป่าอะไรพวกเนี้ย คือมันเป็นอะไรที่สวยมาก จริงๆ คือมันติดมาจากเกมก่อน คือในเกมก่อนที่ผมเล่น พวกเมืองอะไรพวกเนี้ยมันจะแบบดูงั้นๆน่ะ แต่ในเกมนี้บอกเลยว่าแต่ละเมืองแม่งสวยจัดเลย ก็คือผมไม่อยากพูดอะไรเยอะเกี่ยวกับกราฟิกในเกมนี้ก็แล้วกัน เราข้ามเรื่องกราฟิกไปดีกว่า ใช่ และอีกหนึ่งส่วน นอกจากกราฟิกแล้วก็ความสวยของเมืองแล้ว ความเป็นธรรมชาติของ NPC ก็ออกมาดูดีเหมือนกัน คือความเป็นธรรมชาติก็คือการที่มันทำนู่นทำนี่เนี่ยแหละ คือเอาตรงมันก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะหรอกครับ บางครั้งมันก็อาจจะเดินไปเดินมา บางครั้งก็ยกของวางเสร็จปุ๊บก็ยกแล้วก็ไปวางที่อื่นต่ออะไรมาเนี่ย แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าการที่ NPC มันยืนนิ่งๆเหมือนเกมก่อนที่ผมเล่นน่ะ คือไม่ได้จะว่าเกมก่อนนะ แค่แบบรู้สึกว่าเกมนี้มันทำออกมาดีกว่าเฉย ใช่แล้วเกมนี้ก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่ในเกมก่อนๆเกม JRPG ที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยมันไม่มีก็คือระบบกลางวันกลางคืน คือกลางวันกลางคืนในเกมเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอก มันก็แอบขัดใจนิดนึงอะแหละ แต่เราพูดถึงส่วนดีของกลางวันกลางคืนก่อนดีกว่า คือในช่วงกลางวันกับกลางคืนเนี่ย monster มันจะเปลี่ยนไปในช่วงกลางวัน NPC มันก็อาจจะทำอะไรอย่างหนึ่งช่วงกลางคืนมันก็อาจจะทำอะไรอย่างหนึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ข้อเสียของระบบกลางวันกลางคืนเลย คือเนื้อเรื่องหลักอ่ะมันจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็ได้อ่ะคือถ้าเราเล่นตอนกลางคืน เนื้อเรื่องมันก็จะเป็น cutscene ตอนกลางคืนไปเลย หรือถ้าเราเล่นตอนกลางวันเนื้อเรื่องก็เป็น cutscene ตอนกลางวัน คืออันเนี้ยมันแอบขัดใจเล็กน้อยนะ คือเนื้อเรื่องบางส่วนน่ะช่วงเวลากับการกระทำอ่ะแม่งไม่สอดคล้องกัน คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าขัดใจ แต่ผมจะขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นส่วนไหน ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าไอ้กลางวันกลางคืนเนี่ยมันจะเกิดจากการนอนที่แคมป์ไฟอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ คือตอนนั้นน่ะผมกำลังเรียกว่าพับหน้าจอเพื่อแบบ search หา Google อยู่เกี่ยวกับวิธีทางผ่านอะไรพวกเนี้ยเพราะผมไม่รู้แบบวิธีจะผ่านยังไง แล้วพอผมกลับเข้ามาในหน้าเกม มันก็กลายเป็นตอนกลางคืนแล้ว คือผมก็แบบเชี่ยอะไรวะเนี่ย นี่คือเวลามันเลื่อนแบบ real time เหรอวะ คือผมก็เพิ่งรู้ตอนนั้นเลยว่าเอ้ยเวลาในเกมนี้มันเคลื่อนไปเรื่อยๆนี่หว่า มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่ แต่ ผมก็ไม่เคยสังเกตเลยนะ เวลาที่ผมฟาร์มในเกมเนี้ย เออใช่ แล้วผมลืมบอกไปว่าเกมนี้ ฟาร์มค่อนข้างหนัก พอสมควร คือ monster ในเกมนี้ แม่งบางตัวแม่งโหดสัตว์ โหดถึงขนาดที่ว่าสามารถ one shot คุณได้แบบไม่มีโอกาสสู้เลย เพราะงั้นฟาร์มหนักๆนะครับ ผมบอกไว้ก่อน โอเค กลับมากลางวันกลางคืนต่อเนาะ ก็คือตอนที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ย ผมก็ไม่เคยสังเกตนะว่าเวลามันเปลี่ยน จากตอนที่ไม่ค่อยสว่างมากก็กลายเป็นสว่างมากแล้วก็เริ่มมืดอะไรพวกเนี้ย ก็ผมไม่เคยสังเกตเลย ผมมาสังเกตอีกทีก็ตอนนั้นแหละ ซึ่งโอเค เราข้ามตรงนี้ไปเลยครับ ผมว่าผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของไอเทมในเกม คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่อาจจะขัดใจ เราต้องพูดก่อนว่ากระเป๋าในเกมเนี้ยแม่งมันจะแบ่งออกมาเป็นประมาณ 3 อันย่อยๆ หรือประมาณ2อันมั้ง ก็คือกระเป๋าในตัวของตัวละครแล้วก็กระเป๋ารวม ซึ่งไอ้ในกระเป๋ารวมเนี้ยมันก็จะมีหลายๆอย่าง เช่นยา เช่นไอเทมอะไรพวกเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดเราจะให้ตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยใช้ยาหรือไอเทมนั้นน่ะ เราก็ต้องเอาไอเทมที่อยู่ในกระเป๋ารวมเนี่ยไปใส่ไว้ในกระเป๋าของตัวละครนั้นซะก่อน อันเนี้ยส่วนตัวผมนะมองว่าแม่งเป็นโคตรข้อเสียเลยดีกว่า คือบางครั้งอ่ะอยากจะใช้ไอเทมนี้ แต่กูลืมไปว่าไอเทมนี้มันอยู่ในกระเป๋าของอีกตัวละครหนึ่งเราก็ต้องให้อีกตัวละครหนึ่งใช้ไอเทมนี้แทนอีก คือผมไม่รู้ว่า Dragon Quest ภาคก่อนเป็นหรือเปล่า เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าเพิ่งเคยเล่นภาคนี้เป็นภาคแรก ผมไม่รู้ว่าภาคก่อนเป็นยังไงนะ แต่สำหรับผมผมว่าไอ้ระบบเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่เอาจริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ แคมป์ไฟในเกมนี้แม่งเยอะชิบหายเลย คือยาเติมเลือดหรือว่ายาเติม mana อะไรพวกเนี้ยผมแทบไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าหลังจากที่สู้เสร็จเนี่ยเดินไปสักพักหนึ่งแม่งก็เจอแคมป์ไฟแล้ว แล้วพอเราเจอแคมป์ไฟแล้วก็แค่นอน นอนเสร็จก็เติมเลือดทุกอย่างจบ แต่ถึงแคมป์ไฟเกมนี้จะเยอะ ผมก็ขอแนะนำว่ายังไม่ควรทำแบบผม คือแบบผมนี่คือผมแทบไม่ได้สนใจนะว่าแบบยามันจะไปอยู่ในกระเป๋าของใครไม่รู้กูนั่งแคมป์ไฟไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นน่ะ คือพยายามอย่าทำตามผมแล้วกัน พยายามเอายาที่คุณต้องใช้เนี่ยใส่ไว้ที่ตัวละครนั้นก่อนเพราะไม่อย่างนั้นน่ะชะตากรรมของคุณน่ะคงจบไม่สวยแบบผมนั่นแหละเพราะว่าบางครั้งถ้าเราสู้บอสอยู่อย่างเงี้ยเราไม่สามารถหนีไปนั่งแคมป์ไฟได้ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นการเตรียมตัวก็คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เรื่องต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของการฝากเงิน คือตลอดระยะเวลาที่ผมเคยเล่นเกมแนวนี้มานะ คือผมไม่เคยเห็นระบบฝากเงินในเกมพวก JRPG มาก่อนเลย คือตอนแรกๆอ่ะผมก็สงสัยว่าไอ้ระบบฝากเงินเนี่ยมันมีไว้ทำไม หลังจากที่ผมตายในเกมนั้นน่ะ ผมก็ได้รู้ว่าระบบฝากเงินมันมีไว้ทำไม เพราะทุกๆครั้งที่เราตายแล้วเราโหลด checkpoint มาเนี่ย เงินของเราจะหายไปเลยประมาณครึ่งหนึ่งคิดว่าน่าจะครึ่งหนึ่งนะผมจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้ตายบ่อยขนาดนั้นเนี่ย เพราะงั้นไอ้ระบบฝากเงินเนี่ยแม่งโคตรสำคัญเลย หรือถ้าเกิดคุณคิดว่าไอ้ระบบฝากเงินอ่ะมันไม่สำคัญหรอกเพราะว่ากูฟาร์มเยอะกูฟาร์มโหดกูฟาร์มจนแบบกูโคตรเกิดไม่มีใครล้มกูได้ คุณคิดผิด คุณคิดผิดอย่างมาก ถึงแม้ว่าคุณจะฟาร์มเยอะฟาร์มโหดมาแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าศัตรูในเกมมันก็มี skill one shot ที่จะสามารถ one shot คุณได้ไม่ว่าคุณจะเลเวลสูงแค่ไหนก็ตาม เพราะงั้นพยายามเก็บตังค์ซะอย่าประมาทเชื่อผมเลย ผมโดนมาแล้วโดนมาเยอะเข็ดแล้วด้วย เออ อีกเรื่องหนึ่งที่ Dragon Quest ภาคอื่นอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีผมไม่รู้ก็คือการขี่ monster ในเกมนี้ คือในเกมนี้มันจะมี monster หลายรูปแบบใช่ไหมล่ะ ซึ่งบางครั้งเราก็สามารถฆ่า monster พวกนั้นอะแล้วเราก็สามารถขี่มอนพวกนั้นได้ มอนบางตัวอาจจะพาให้เราบินได้ มอนบางตัวอาจจะทำให้เรากระโดดสูง มอนบางตัวอาจจะแบบพังพวกก้อนหินได้อะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันเป็นระบบที่ดี แต่มันก็มาพร้อมกับข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลย ก็คือมันไม่ได้มีบ่อยขนาดนั้นอะคือมันจะโผล่มาแค่ในบางฉากที่เนื้อเรื่องอ่ะมันจำเป็นต้องใช้พวกมอนพวกนั้นจริงๆในการผ่านอะไรพวกเนี้ย เช่นแบบทางมันอยู่สูงเกิน หรือว่ามันมีอะไรขวางทางอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะมีมอนโผล่มาให้เราฆ่าแล้วก็ขี่มัน แต่ว่าเวลาที่เราแบบเดินอยู่ในแบบโลกกว้างๆอย่างเงี้ย มอนที่โผล่มาให้เราขี่อ่ะมันจะไม่ค่อยมีเลย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรียกว่าผมแอบขัดใจเล็กน้อยเหมือนกันนะ อีกเรื่องหนึ่งที่แม่งขัดใจยิ่งกว่าก็คือมุก jump scare ในเกมนี้ เยอะชิบหายเลย คือเอาตรงเลยนะ ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมแนว JRPG มาเนี่ย ผมแทบไม่เคยเจอการ jump scare ในเกมแนวนี้เลย แต่สำหรับเกมนี้แม่งไม่ใช่ คือใครที่เป็นคนแบบขวัญอ่อน คนที่แบบตกใจง่ายอย่างเงี้ย เกมเนี้ยแม่งตัวดีเลย คือด้วยความที่ว่าฉากในเกมเนี้ยแต่ละสถานที่อ่ะมันก็จะมีความซับซ้อนของมันใช่ไหมซึ่งความซับซ้อนนั่นแหละที่มันจะนำพามาสู่การ jump scare ที่แม่งโคตรน่ารำคาญ บางพื้นที่เป็นพื้นที่โล่งๆ ก็คิดว่าคงไม่มีอะไร แต่สุดท้ายมันก็มีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาไม่รู้ทำให้เราตกใจเล่น หรือบางพื้นที่เป็นพื้นที่แคบๆ เป็นแบบบันไดแคบๆเลย มันก็ดันมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาให้เราตกใจอีก คือมันน่าขัดใจมากเลยนะ ที่เกมแนว JRPG แบบเนี้ยมันจะทำฉาก jump scare มาเยอะขนาดเนี้ยคือคิดเอาแล้วกันว่ามันเยอะขนาดไหนอะมันทำให้ผมที่แบบเป็นคนที่แบบกล้าที่จะผจญภัยไปเรื่อยอย่างเงี้ยกลายเป็นคนขี้ระแวงแบบอยู่ขอบ map ตลอดเวลา คือเวลาแบบลงดันที่ไหนก็แล้วแต่ผมจะอยู่ติดขอบตลอดแทบจะตลอดเวลาเลย คือแบบที่ไหนมีขอบคือกูวิ่งเข้าขอบก่อนเลยอะคือมันทำให้ผมกลายเป็นคนแบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยแม่งเป็นข้อเสียอย่างมากเลย คือผมเป็นคนขี้ตกใจง่ายไง แล้วไอ้เกมเนี้ยมันเล่นแบบ jump scare บ่อยมาก คือ jump scare บ่อยจนแบบเกือบจะเลิกเล่นแล้วอะแม่งโคตรน่าขัดใจเลย ผมไม่รู้ว่าภาคก่อนๆเป็นหรือเปล่านะ เพราะอย่างที่ผมบอก และในเกมนี้นอกจากระบบต่อสู้ การผจญภัย การสำรวจ แล้วก็ระบบ quest เสริม มันยังมีมินิเกมที่ทำให้ผมติดกับมันอยู่นะ คือมินิเกมอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณ3อย่างที่ผมเห็นในเกมนี้ คือมินิเกม3อย่างที่ผมเจอมาเนี่ยก็จะมีเล่นคาสิโน ก็คือเล่นคาสิโนแหละครับไม่มีอะไร ก็แค่เสียเงินเข้าไปเล่นแล้วถ้าเกิดเราได้เงินมาเยอะแล้วก็ไปแลกของได้ แล้วก็การขี่ม้าไอ้การขี่ม้าเนี่ย สนุกนะ แต่มันก็มาพร้อมกับความขัดใจอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกัน แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการต่อสู้ ซึ่งมินิเกมขี่ม้ากับต่อสู้เนี่ย ถ้าเราผ่านมาได้แล้วก็จะได้ไอเทมพิเศษมา ซึ่งไอเทมแต่ละอย่างเนี่ย ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะ คือบางไอเทมที่เราได้จากมินิเกมเนี่ย คือมันดีกว่าไอเทมที่เรา craft มาเองอ่ะก็มีนะ มันก็เลยทำให้เราอยากจะเล่นมินิเกมพวกนี้มากขึ้น แต่มันก็มาพร้อมกับข้อเสียก็คือมินิเกมพวกนี้บางอย่างแม่งยากชิบหายเลย เช่นไอ้มินิเกมต่อสู้เนี่ย บางครั้งมอนมันก็โกงอ่ะ คือโกงแบบไม่รู้มันจะโกงยังไงอ่ะ อันเนี้ยซึ่งผมจะขอไม่อธิบายอะไรเยอะก็แล้วกัน อยากให้ไปลองเอาเอง มินิเกมขี่ม้าที่เป็นมินิเกมที่ผมคิดว่าแม่งสนุกที่สุด มันก็ยังมีความโกง ผมไม่รู้ว่าผมเล่นมินิเกมขี่ม้ากากหรือว่าอะไรนะ ก็คือการที่ฝั่งศัตรูอ่ะขี่ม้าเร็วกว่าเราตลอดเวลา คือมันเร็วกว่าเราตลอดเวลาจริงๆ คือช่วงต้นเราอาจจะนำมัน แต่พอแบบใกล้ถึงเส้นชัยอย่างเงี้ย อยู่ดีๆมันก็จะพุ่งเข้าเส้นชัยไปเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเล่นไอ้มินิเกมขี่ม้าในระดับ easy เนี่ย เหตุการณ์เนี้ยมันจะไม่เจอ แต่ถ้าคุณเล่นมินิเกมขี่ม้าในระดับยากเนี่ย เหตุการณ์เนี้ยมันจะเจอ ไม่รู้เพราะอะไร แล้วผมก็ไม่รู้วิธีผ่านด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือการคลิกซ้ายในเกมนี้ คือการคลิกของมันนะไม่มีอะไรหรอกครับ แต่คือการคลิกของมันต้องใช้กับทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูการต่อสู้หรือว่าการเปิดกล่อง คือไอ้การทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องกดคลิกใช่ไหม ซึ่งมันก็มาพร้อมกับปัญหาอย่างหนึ่งก็คือคลิกซ้ายสุดปวดหัวมาก คือในบางครั้งเราต้องการคลิกที่จะเปิดกล่องกล่องหนึ่งแต่ว่าตัวละครเรามันดันกลายเป็นว่าเข้าไปตีศัตรูตัวหนึ่งซะอย่างนั้น หรือว่าบางครั้งคือในเกมเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตัวละครเราอาจจะมีหน้าไม้ด้วย ซึ่งไอ้หน้าไม้เนี่ยเวลาเรายิงไปอ่ะศัตรูมันจะวิ่งเข้ามาหาเรา ซึ่งมันก็มาพร้อมกับข้อเสียอีกหนึ่งจุด คือเราไม่รู้ระยะหน้าไม้ที่แน่ชัดว่าระยะไหนมันจะใช้ดาบฟันศัตรู หรือว่าระยะไหนมันจะใช้หน้าไม้ยิงศัตรู คือในบางครั้งผมเข้าไปใกล้โคตรของโคตรใกล้ monster เลย ซึ่งกดคลิกซ้ายไปมันควรจะฟัน monster ตัวนั้น แต่มันดันกลายเป็นว่าคลิกซ้ายไป กลายเป็นยิงหน้าไม้ใส่มัน คืออะไรวะ แม่งโคตรน่าขัดใจเลย แล้วมันเกิดบ่อยมากเลยนะ คือบางครั้งอยู่ตั้งไกลกดคลิกซ้ายปุ๊บ เอ้าแม่งฟัน monster โดนเฉย แต่บางครั้งอยู่โคตรใกล้กดคลิกซ้ายไป คือมันกลายเป็นยิงหน้าไม้เฉย คืออะไรวะเนี่ย โคตรแบบ <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้อาการเนี้ยผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า หรือว่าคนอื่นเป็นเหมือนกัน แต่ก็มันเป็นอาการที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ชินไปเองแหละ เลขหนึ่งสิ่งที่น่าขัดใจไม่แพ้กัน ผมว่าไอ้สิ่งนี้เกมแนว JRPG พวก Turn Based เนี่ย หลายๆเกมน่าจะเป็นอยู่แล้ว นั่นก็คือความยากที่แม่งไม่แน่ไม่นอน คือในบางครั้งเราสู้บอสตัวนี้ไอ้เหี้ยยากชิบหายเลยแม่งใช้ skill อะไรนักหนาว่าใช้แล้วใช้อีกกูตายแล้วตายอีกอะไรประมาณนั้น แต่พอเราสู้ครั้งต่อไปบอสมันกลับไม่ใช้ skill อะไรละ ปล่อยให้เราตีจนตายอะไรประมาณเนี้ย คือเกมแนวเนี้ยมันใช้ดวงค่อนข้างเยอะ ก็มันก็เยอะขนาดที่ว่าถ้าเกิดเรากดตีธรรมดามันยังมีโอกาสพลาดเลย มันยังมีโอกาส miss เลย ก็คือใช้ดวงเยอะมากไอ้พวกเกมแนวเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่น่าขัดใจ คือถ้าเป็นเกมพวกเกมที่ผมเคยเล่นเกมก่อนๆอย่างเงี้ย ผมจะไม่คิดอะไรมากเลย แต่ใน Dragon Quest อ่ะ มันจะมีเหตุการณ์ที่ผมขัดใจอยู่อย่างหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องที่กำลังจะพูดต่อไปเนี้ยมันอยู่ในหมวดอะไร แต่บอกแค่ว่าไอ้สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี้ยมันคืออาการหัวร้อนที่ผมไปเจอมา เหตุการณ์นี้ผมขอ spoil เล็กน้อยแล้วกัน มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เราอ่ะได้สู้กับเพื่อนเราคนหนึ่งเป็นคนในตี้เราเนี่ยแหละ เป็นการแบบต่อสู้ เป็นการฝึกอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่ง ปัญหาอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือเพื่อนที่เราสู้ด้วย skill ที่มันใช้อ่ะโดนทีเดียวครึ่งหลอด แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปอ่ะ ถ้าคุณโดนทีเดียวครึ่งหลอด คุณจะสวนกลับมันหรือเปล่า หรือคุณจะฮิวตัวเองก่อน การสวนกลับเกมมันบังคับให้เราใช้ skill นี้ในการสวนกลับเท่านั้น และไอ้ skill นั้นน่ะแม่งโคตรกาก คือแล้วคุณจะทำยังไงอ่ะ คุณจะฮิวตัวเองก่อน หรือคุณจะสวนกลับก่อน เพราะคุณไม่มีทางรู้ได้ว่ามันจะใช้ skill อะไรต่อ มันจะใช้ skill ครึ่งหลอดอีกรอบหรือเปล่า หรือมันจะใช้ skill ตีโง่ๆคุณไม่มีทางเดามันได้ นอกจากตาย ซึ่งผมบอกเลยว่าตอนที่สู้กับตัวละครเนี้ยผมตายประมาณ 4-5 ครั้งอ่ะ ถึงได้เข้าใจ pattern ของมัน ซึ่งอันนี้มันเป็นการต่อสู้แบบมี pattern เหมือนเกมมันแบบวางจังหวะให้เราแบบสู้ได้อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่กว่าคุณจะรู้อ่ะ คุณก็ตายประมาณ 4-5 รอบแล้วแหละครับ แต่มันก็จะมีศัตรูบางตัวที่ pattern ของมันแย่มาก ก็คือบอสตัวสุดท้ายในเกมนี้ อันนี้ผมขอพูดเล็กน้อยแล้วกัน บอสตัวสุดท้ายในเกมนี้แม่งน่าขัดใจมากๆ ก็คือตอนที่ผมสู้แรกๆกับมันเนี่ย บอสมันอะใช้ skill อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด กูแทบไม่มีโอกาสสวนเลย แต่พอตายประมาณ 3-4 ครั้ง คือมันกลับกลายเป็นว่าใช้ skill โง่ๆโจมตีใส่ผม แล้วผมก็สามารถชนะแบบง่ายๆเลย โดยที่ผมแบบเตรียมการไว้อย่างดีแบบเตรียม item ใส่ไว้เตรียมของทุกอย่างไว้อย่างดี สุดท้ายชนะแบบ easy เลย คืองงไปหมดแล้ว สู้แรกๆไม่ได้เตรียมของมา บอสแม่งโคตรโหด พอกูสู้ครั้งที่2กูเตรียมของมาอย่างดี ไม่ได้ใช้ บอสตายแล้ว <laughs> คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะกึ่งฮาแล้วก็กึ่งขัดใจเล็กน้อยนะ ว่าแบบ เอ้ยทำไมบอสมึงไม่แบบสู้ง่ายอย่างนี้แต่แรกวะทำไมต้องให้กูตายซ้ำๆหลายๆครั้งก่อน อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นดวงหรือว่าเป็น pattern ที่เขาวางไว้นะ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะเป็นดวงมากกว่า เพราะถ้ามันเป็น pattern จริงๆ ก็ไม่มีใครชนะมันได้หรอก ถ้าเกิด pattern เกมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะซึ่งผมจะไม่ขออธิบายแล้วกันว่าไอ้ pattern ของบอสตัวเนี้ยเป็นยังไง ไปหาเล่นกันเอาเอง แล้วมันจะมีอีกหนึ่งสิ่งของความขัดใจ รู้สึกว่าหลังๆมานี้ผมเริ่มพูดข้อเสียเยอะไปหรือเปล่า มันไม่เชิงข้อเสีย แต่มันเป็นสิ่งที่ผมขัดใจมากกว่า คืออีกหนึ่งจุดที่น่าขัดใจจริงๆเลยนะ ก็คือบางฉากในเกมเนี้ยทำมาเพื่อ พูดได้แค่นี้ทำมาเพื่อ คือบางฉาก คือฉากส่วนใหญ่ในเกมเนี้ยมันจะมีที่มาที่ไปแบบเรามาคุยกับตัวนี้เพื่ออะไร เราไปที่นี่เพื่ออะไร เรามาทำอย่างงู้นทำอย่างนี้สู้กับอันนี้เพื่ออะไร มันจะมีเหตุผลของมัน แต่บางอย่างทำมาเพื่อ คือขอพูด spoil นิดนึงแล้วกัน จะไม่ขอระบุมาก มันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่เราเนี่ยบุกเข้ามาในปราสาทของตัวร้าย ซึ่งเพื่อนเราคนหนึ่งอ่ะจะไม่อยู่กับเรา แต่พอเราเข้ามาในห้องห้องหนึ่ง เพื่อนคนนั้นจะโผล่มา และพอเพื่อนคนนั้นโผล่มา คนในตี้เราก็รู้ว่าไอ้เชี่ยเนี่ยตัวปลอม แล้วมันก็หายไป แล้วบอสตัวจริงก็โผล่มาทีหลัง คือเพื่อ คือมึงโผล่มาเลยก็ได้ปะมึงจะส่งแบบส่งร่างปลอมของเพื่อนกูมาทำไม อันเนี้ยสิ่งที่น่าขัดใจมาก ซึ่งมันมีมากกว่านี้นะครับ ไอ้พวกฉากที่มันน่าขัดใจเนี่ย มีอยู่ประมาณ 3-4 ฉากอะที่ผมดูแล้วก็คิดว่าทำมาเพื่อ แต่ขอไม่อธิบายอะไรมากกว่านี้แล้วกัน แต่ผมกลัวว่ามันจะเป็นการ spoil เราวนกลับมาพูดถึงเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่า เรื่องของการดีไซน์ตัวละครทำออกมาดูดีพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร monster หรือว่าตัวละครตัวเนี่ยทำออกมาดูดีครับ แค่นั้นแหละครับ <laughs> จะเอาอะไรอีกอะเฮ้ย ก็ดีไซน์ตัวละครไง ทำออกมาดีไง จะเอาอะไรอีกอะ แล้วก็เรื่องของเพลง ผมว่าอันเนี้ย ถ้าจะไม่พูดคงจะไม่ได้ คือเกม JRPG ที่ผมเล่นมาส่วนใหญ่เพลงประกอบมันก็ดีหมดนั่นแหละ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้ก็เช่นกัน ไปหาฟังกันเอาเองนะ ขี้เกียจเปิด และจริงๆเลยคือมันก็มีเรื่องที่ผมอยากจะบ่นอีกแหละ คือมันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในช่วง end credit แต่ว่าผมคิดว่าคงไม่ต้องบ่นก็ได้มั้ง เพราะว่าอยากให้ไปสัมผัสกับเองมากกว่า คือบ่นนิดนึงก็ได้นะ เนื้อเรื่องช่วงหลัง end credit เนี่ยมันจะยังมีเนื้อเรื่องต่ออยู่ ซึ่งคุณจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อเกมนี้มายังไงก็คงต้องเล่นนะ เพื่อให้คุ้มตังค์จริงไหมล่ะ ผมพูดแค่นั้นแหละ แต่เอาตรงนะ เนื้อเรื่องส่วนหลังของ end credit เนี่ย มันค่อนข้างจะแบบ ยังไงยังไงอยู่อะมันคือมันเหมือนกับว่าไอ้ที่เราทำมาทั้งหมดอะมันสูญเปล่า คือถ้าเราได้เล่นในเรื่องหลัง end credit เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าไอ้ที่เราผ่านมาทั้งหมดเกือบทั้งหมดอะมันดูสูญเปล่ามากเลย ซึ่งผมจะไม่ลงลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ อยากให้ไปเล่นกันเอาเอง แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกขัดใจเล็กน้อยสำหรับเกมนี้ ก็คือด้วยความที่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมโลกเปิดที่จะให้เราไปที่ไหนก่อนก็ได้ ซึ่งบางที่เนี่ยมันเป็นการข้ามเนื้อเรื่องครับผม คือบางสถานที่อ่ะเรายังไม่จำเป็นต้องไป แต่ว่าเราสามารถไปได้ คือไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น cutscene เหมือนกับว่าไอ้เรื่องราวก่อนหน้านี้เราผ่านมาแล้ว คือทั้งที่ความเป็นจริงอ่ะเราข้ามเนื้อเรื่องตรงนั้นมาเพื่อมาที่เมืองนี้ คือผมยกตัวอย่างให้ฟังก็แล้วกัน ก็คือเนื้อเรื่องเราจะต้องมาที่เมืองนี้ แต่มันจะมีทางแยกเป็นไปอีกเมืองหนึ่งซึ่งตอนนั้นผมอินดี้ก็เดินไปอีกเมืองหนึ่งแล้วมันก็ดันมี cutscene ที่เมืองนั้นที่พูดถึงเกี่ยวกับสถานที่บางอย่างพูดเกี่ยวกับบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจ แล้วผมก็มาเข้าใจอีกทีนึงว่าไอ้เนื้อเรื่องที่ตัวละครมันพูดกันอ่ะมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองก่อนหน้านี้ ซึ่งมันก็คือเมืองที่ผมข้ามมา ซึ่งไอ้ตรงจุดเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นอะข้ามเนื้อเรื่องไปมันก็ไม่มีอะไรขึ้นหรอกครับเพราะสุดท้ายถ้าคุณข้ามเนื้อเรื่องแบบข้ามฉากข้ามเมืองนี้ไปอีกเมืองนึงเลยตัวละครในเมืองนั้นมันก็จะพูดว่าแบบต้องการสิ่งนี้ต้องการสิ่งนั้นในการผ่านเพราะสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาที่เมืองเดิมอยู่ดีงงไหม โดยรวมแล้ว Dragon Quest XI ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดี ด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ระบบ gameplay ที่สนุก การผจญภัยที่แสนตื่นเต้น คือมันเป็นเกมที่จะเรียกว่าถ้าเกิดใครกำลังมองหาเกม JRPG สักเกม เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาด 8 เต็ม 10 ครับผมเกมนี้ คือข้อเสียที่ผมพูดไปทั้งหมดอะจริงๆมันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวครับผม คือถ้าเกิดว่าคุณน่ะยังไม่เคยเล่นมาก่อน คุณก็ไม่จำเป็นต้องฟังที่ผมพูดก็ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้เรื่องทั้งหมดน่ะมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวครับผม คุณเล่นเองคุณอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้ก็ได้ คุณเล่นเองคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยแบบนู้นมันดีแบบนั้นมันดี แต่สำหรับผมอาจจะไม่ดี เพราะว่าแต่ละคนก็มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน เพราะงั้นเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดสำหรับใครที่อยากจะลองหาเกม JRPG สักเกมมาเล่น ใช่แล้วเกมนี้มันก็ออกมานานแล้วแหละผมว่าใครหลายคนน่าจะเคยเล่นมาแล้วแหละ มีแต่ผมเนี่ยเล่นช้ากว่าชาวบ้านเลย และคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เอาไว้ด้วย แล้วก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปมานานหรือเปล่า ก็หลายวันอยู่แหละ เพราะว่างานมันเยอะด้วยแหละจริงๆนะ พอเรียนออนไลน์แล้วงานมันเยอะไง เลยไม่ค่อยมีเวลา และอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมเนี้ยคือผมควรจะเล่นจบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว 2020 อะ แต่ด้วยความที่ว่าช่วงท้ายปี 2020 เนี่ยผมป่วยไม่สบายหมดอารมณ์เล่น ก็เลยไม่ได้เล่นต่อ แล้วผมก็มาเล่นจบอีกทีก็ปี 2021 นั่นแหละ ก็เลยเพิ่งได้มีโอกาสทำคลิป ก็ขออภัยที่ลงช้าก็แล้วกันสำหรับคลิปอยากพูดถึงเกมนะครับแค่ผมคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรให้บ่นละ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Enter key to accelerate. Ignition to run. It's about that time to drop the truth. Stranger than the movies. Ignorance is not bliss. They say that truth will out. Can't keep on.